อันนี้ป้าก็เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ <laughs> ทุกครั้งที่ป้าเห็นป้าก็อยากจะถ่ายคลิปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ กล้องนี้มี5นะคะ พี่น้อง <laughs> อันนี้ช่องไทยบ้านนอกเด้อนะคะ มีกล้อง5กล้องนะคะ <laughs> ป้าเปียเห็นทีไรป้าเปียก็มาถ่าย5กล้องของไทยบ้านนอกเด้อตลอดเลย
โอ้ไทยบ้านนอกจะมาอีกอย่างตั้งห้าช่องนี่นะ
ครับผมสบายดี
สบายดี
ครับสบายดีครับผม
ยังไม่กินข้าวใช่ไหม
<laughs>
หาหม่องกินข้าวอ่ะ
จ้ะ
จ้านี่นะคะเนาะ
ขอบคุณค่ะน้องเฟื่อง
เราก็เดินชม
<laughs> อันนี้ย่าหนิงนะคะ คุณลุงก็อยู่ที่นี่กับกลุ่มนี้นะคะ ทานข้าวกันกำลังทานข้าวกันนะคะ
พี่ดาว พี่ดารินาสวัสดีค่ะพี่ปาสวัสดีค่ะกินข้าวเด้อ
<laughs> คุณลุง ซอยท้ายซอยหน่อยนะ อันนี้คือเอ้าน้าต่ายใช่ไหมคะโอ้ดีใจยินดีที่ได้เจอน้าต่าย <laughs> ค่ะ เป็น FC น้าต่ายเด้อป้าเปียกกระท่อมชมจันทร์จ้า อันนี้ป้าเปียกขอเก็บภาพตั้งแต่หัวซอย แล้วก็จะไปท้ายซอย โอ้บ้านนี้มีลูกชาย มีลูกมาด้วยมาดีค่ะ อยากจะจับน้องแต่เอาไว้ก่อน น้องถุงทองนะคะ ถุงทองก็เห็นนี่ไงนี่ไง นี่ไง เห็นแล้วสวัสดีถุงทอง สวัสดีครับ ถุงทองอยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้ ยังไม่มีโอกาส เดี๋ยวยายจะขออุ้มหน่อย เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆขออุ้มหน่อยนะ นะจ๊ะ นะขออุ้มหน่อยนะ นะ ตอนนี้อยู่ในบ้านไปก่อนนะถุงทอง ตอนนี้ ป้าว่าจะขอเก็บภาพหัวซอยไปถึงท้ายซอยก่อนเนาะ นี่น้องเฟื่องก็เดินถ่ายคลิป <laughs> เดินถ่ายกันไปกันมา อันนี้นะคะ ขอเก็บภาพหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้ช่างพงแล้วก็ หลายหลายช่องเลย เอาเป็นว่าป้าเปียกขอ อย่ามาสอยข่อยเด้อ ป้าเปียกขอเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่ หัวซอย จนท้ายซอยก็แล้วกันเนาะ นี่กลางซอยนี่กลางซอย <laughs> มาคุณหนอก็นั่งอยู่กลางซอยนะคะ นี่ทับภูนะคะ เจอกันอีก แล้วก็ยังไม่สุดซอยค่ะทุกท่าน ตอนนี้ยังไม่สุดซอย เดี๋ยวป้าขอถ่ายให้สุดซอยก่อนแล้วก็แล้วกัน <laughs> โอ้โห หลายหลายเยอะๆ
ไลน์นี้หนูนาได้แจกข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้แม่นมเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ กินได้น้ำยัง
ได้แล้วได้แล้วค่ะ พอดีป้ากำลังเก็บภาพตั้งแต่ต้นซอยสุดท้ายซอย นี่ โอ้โห เอา คนสวยก็มาเนาะ
เอาส้มตำแซ่บ
น้องหนูนาสวัสดีค่ะ นึกว่าจะไม่เจอ น้องนัทสวัสดี <laughs> ดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ เอาตามสบายนะคะ
สวัสดีค่ะ
ป้าเก็บภาพ
สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่มุกดาหารนะครับ
อันนี้ก็ สุดซอยแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอีกนะคะทุกท่าน มีหลายช่องนะคะที่ยังไม่ลงไปนะคะ อันนี้ป้าเปียก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ป้าเปียพามาดูบรรยากาศร้านค้านะคะ ก็โอ้ขายดิบขายดีมากเลยนะคะเนี่ย
รอไหนเขายังท่วงว่าตาชาญ
<laughs> ค่ะ คุณหนอมีโอกาสได้มาให้กำลังใจลุงพลใครๆก็อยากจะถามไถ่เนาะ ก็เห็นกันแต่ในช่อง YouTube มาเจอกัน
บรรยากาศก็จะประมาณนี้
จริงๆก็ อันนี้ก็ก๊อกนิวนึกว่ามานานนะเห็น
44 ท่านนะครับ คุณโยธาคุณไม
เมื่อสักครู่นี้ป้าเปียกเห็นก๊อกก๊อกนิวนึกว่ามานาสตอรี่เห็นใส่
ขึ้นมา10 คนแล้วตอนนี้ โอ้10 คนแล้วตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ10มานา
คุณสมควรคุณเจียนนะ
11แอร์12เสือ13แม่สิน14ยายละ15แม่นี่ พ่อเอิร์ธ18พี่แดง
อ้าวลูกเจ้
สวัสดีครับ
โอ้มันก็จึงเปลี่ยนช่องใหม่เป็นคนลมเลย
19
โอ้ ครับมานั่งอีก
<laughs> นั่งเลยคุณตา <laughs> นั่งเลยคุณตาอย่าเลาะเยอะ
พี่น้องเด้อนั่งอยู่นี่ละเด้อนั่งได้ FC ครับเด้อพี่น้องเด้อ
ขโมยมาจากบ้าน
สวนแม่ใหญ่ช่องมงคลลุงพลป้าแตน คุณไปเอาดอกทานตะวันมาแล้วก็ช่อง YouTube ทุกๆช่องขอเป็นสติ๊กเกอร์ทานตะวัน นะครับ วันนี้ขอเป็นสติ๊กเกอร์ทานตะวันเท่านั้นนะครับ มันมีความหมายอยู่ในนี้
ทานตะวันนะคะ
เอาไม่ใช่เพลงสมจิตบ่อทอง
นี่ค่ะ
โอ้ยนะครับ
วันนี้นะฮะสัญลักษณ์ที่เราแสดง
ระวังระวัง บรรยากาศก็จะ ให้ป้ามาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ นึกว่ามาลุมอะไรมาลุมสอสอโอ้ไม่ใช่แอดชัย channel นะคะ ชัยชัย channel มีการส่งกำลังใจนะคะ บอกว่าอยากจะให้เป็นสติกเกอร์ดอกทานตะวันนะคะสำหรับเป็นกำลังใจให้กับลุงพลวันนี้นะคะ
มีหน้าไล่พาดทอง ดอกทานตะวันหาย
ได้ทั้งวัน
<laughs>
ไล่พาดทองไม่มีดอกทานตะวันเลยวันนี้
แทนคำขอบ
โอ้โหให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกท่าน ระวังรถ มารุมมาตุ้มกันเยอะเลยนะคะ
วันนี้นะครับทุกคนครับส่งสติ๊กเกอร์ขอให้เป็นดอกทานตะวันนะครับให้กำลังใจกับลุงพลป้าแตนกันนะครับขอดอกทานตะวัน
แจกดอกทานตะวัน
มาแล้วนะครับมาดามสตอรี่ขอเป็นดอกทานตะวัน10 ดอกครับ ส่งมารัวได้เลยครับ
เป็นภาพของหัวใจข้าวโอเคขอบคุณ ป้าดูอยู่ ป้านะครับช่องลุงพลป้าแตน นะครับ ช่องลุงพลป้าแตนช่องลุงพลป้าแตนนะครับนี่ครับ วันนี้ FC กำลังส่งดอกทานตะวันให้ลุงพลป้าแตนนะครับช่อง ลุงพลป้าแตนทุกช่อง วันนี้ FC กำลังให้
ยังไม่จะได้ คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ
<laughs> เขาซื้อหรือว่าเขาแจก เขาซื้อหรือว่าเขาแจก
แจกไปเอาได้กับน้องเมย์ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวป้าจะไป
เอามาให้อีก ขอหนึ่งดอกได้สองดอกนะ
แทนลุงป้าด้วยนะครับ FC ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ ดอกทานตะวันที่เหน็บกันวันนี้คือคำแทนคำขอบคุณจากลุงป้าให้ถึง FC เช่นกัน FC ส่งมา FC ส่งมาลุงพลป้าแตนส่งดอกทานตะวัน ดอกนี้ผ่าน YouTube แต่ละช่อง
น้องเมย์ป้าขอบ้างหน่อย
ขอบคุณด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เช่นกันนะครับก็ขอขอบคุณ FC
นี่นะคะ
มากนะครับ ขอบพระคุณมาก ผมไม่มีทานตะวันที่ไหนครับขอ
ตอนนี้นะคะป้าก็ได้ดอกทานตะวันมาแล้วนะคะ จากน้องเมย์นะคะ ช่องเมเดสตอรี่เอาคุณลุง เอาไว้นะ สัญลักษณ์ดอกทานตะวัน
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้อ้าว
สวยมาก
จากสวนไร่ภูหลวง
เอาไว้นี่เลย
จากไร่ภูหลวง
ตัดมาโดยแม่ผู้ใหญ่ตัด
เอาไว้ประจำช่องของเรานี่แหละ เอาไว้นะ